Just want to hold your
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังไปเที่ยวทริปแรกนะคะ ของปีนี้ ดูสิคะหน้าแต่ละคน
มาอย่างวะเอ้ามาไหม
ฮัลโหล
ใช่แล้ว
วันนี้ซุปก็มาด้วยนะคะ ซับของเรานะคะ
โอ้โห พี่โอ
สวยงามเลิศ
เขาไป
แล้วไปเจอกันที่กทมนะคะ วัดแรกคือวัดพระแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดเหรอไอแทน
เอาก็เราจะไปเที่ยวกันน่ะ
อ้าวเหรอ
ไปเที่ยวที่ไหน
วิดีโอไม่รู้
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยากไปไหนก็ไป
ที่ไหนอะคะ
เจ๊ปิดประตู
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
ตอบให้มันดูน่าสนใจนิดนึงโห
ไปไหนก็ได้ค่ะโตแล้ว
ก็ไม่อยากโตแล้วจะไปไหนไม่ต้องมาถาม เฮ้ยปิดประตูสิ
แล้วเจอกันที่กทมนะคะ
เจ๊ปิดเองก็ได้หรอ
วัดแรก
ไม่โอเลย
เพื่อนเราก็อยู่ตรงนู้นเห็นไหม โอ้ดูพี่โอ
เห็นไหมเห็น
เห็นไหมคะ ขอนอนก่อนนะคะไม่ไหวแล้ว
ทุกคน
เจอเพื่อนแต่ละคน
พี่โอตื่นเช้ามาก
ดูดีเนาะ เจอเพื่อนแต่ละคนเบื่อมาก
ดูกลับกินกันอยู่
จะกิน
เดี๋ยวเขากิน
อุ้ยดูดีจริง ถ้าคนไม่ดีจริงนะ
สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรามาที่วัดพระแก้วแล้วค่ะ อยู่ที่วัดพระแก้วแล้วค่ะ
จะกลับแล้วค่ะ
แต่ละคน คือว่าที่นี่เขา ครอบคลุมทุกอย่าง
พูดดังๆมันไม่ได้ยินเลย
ได้ยินอยู่มั้งใช่ปะ
ไหน ไหนอะ
สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิ แม้แต่ท้องฟ้ายังสวย
เราก็นึกว่าอะไรเธอไลฟ์สดเธอทำอะไรเนี่ย
ฉันจะไปลงคลิปวิดีโอฉัน
ท้องฟ้า
ไหว้เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดที่สองแล้วค่ะ
ไอ้น้องอ้อมมา
ไปวัดไหน
ถึงจะแสนไกลไกลถึงใต้ลาสุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวฉันเหลืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจฉันยังคงมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอรักฉันเป็นดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน ดุจดังขุนเขาหรือจะไปสน ต่อลมฝนฟ้าดิน ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมา มาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรัก รำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวาน